ตอนนั้นนะคะมันเพิ่งเปิดใหม่ๆ ก็เลยว่าเออมันน่าสนใจดีก็เลยลองสมัครดูแล้วก็ปรากฏว่าติด พอมาเรียนปุ๊บปรากฏว่ามีเรื่องของนวดเราบอกเอ้าเราเรียนปอตรีแล้วให้เรามานวดอ่ะเราไม่โอเคมากๆเลย สลามอะลัยกุมนะคะ ชื่อฮาลาบินสุลต่านนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยประจำอยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์ทำงานมาแล้วเนี่ยที่นี่ก็ประมาณ สาม ปี แต่ก่อนหน้านี้ค่ะทำงานมา สิบ กว่าปีที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี เป็นหัวหน้างานแพทย์แผนไทยนะคะ จบการศึกษานะคะก็คือจบระดับปริญญาตรีนะคะ คณะการแพทย์แผนไทยประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ระดับปริญญาโทนะคะ อยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาเอกนะคะ สาขาการแพทย์แผนไทยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนแพทย์แผนไทยนะ จริงๆเนี่ยได้มีโอกาสสอบติดในหลายด้านนะ แต่ว่าด้วยความที่คุณพ่อชอบความเป็นไทย คุณพี่สาวก็อยากได้ความเป็นไทย แล้วก็ตอนนั้นนะคะมันเพิ่งเปิดใหม่ๆ ก็เลยว่าเออมันน่าสนใจดี ก็เลยลองสมัครดู แล้วก็ปรากฏว่าติด ก็เลยได้เรียน ช่วงแรกๆเนี่ยเรายังไม่เข้าใจตอนแรกว่าแพทย์แผนไทยคืออะไร พอมาเรียนปุ๊บปรากฏว่ามีเรื่องของนวด เราบอกเอ้าเราเรียนปอตรีแล้วให้เรามานวดอ่ะ เราไม่โอเคมากๆเลย แต่ว่าอยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะถอยตอนนี้ค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถอยออกไปไม่ได้ ประกอบกับว่าทุกครั้งที่เราละหมาดเนี่ยเราจะบอกตลอดเลยว่าขอให้พระองค์ชี้นำทางเราที่ถูกและก็ที่ดี เพราะในเมื่อเราติดแล้ว นั่นหมายความว่าพระองค์ชี้ทางแล้ว แล้วพระองค์ก็บอกเราว่านี่คือสิ่งที่ดี เราก็ต้องทำ แล้วก็ตั้งใจเรียน พอเรียนไปนี่อ้าวมันไม่ใช่แค่การนวดละมันเริ่มมีดีเทลที่เรารู้สึกว่ามันคือศาสตร์ของการรักษาอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจมาก มันมีความ Amazing อยู่ตรงที่มันเป็นความรู้รุ่นโบราณที่ถูกถ่ายทอดกันมา แล้วเอามาถูกประยุกต์ใช้ ถูกเอามาทำในเรื่องของการวิจัย ศึกษาต่อแล้วมาใช้จริง แล้วทำให้คนไข้หายจริง มันเริ่มทำให้รู้สึกว่าเอ้ามันไม่ใช่แค่การนวด การแพทย์แผนไทยมีทั้งในเรื่องของการรักษา การใช้ยา การนวด การพอก สารพัดอย่างนะคะ รวมถึงเราต้องมานั่งรู้ว่าคนไข้คนนี้หนึ่งคนเป็นอ่ะ เราต้องมานั่งศึกษาตั้งแต่ลักษณะท่าทางของเขา ด้านจิตใจของเขา อาการต่างๆ อาการปวดของเขาก็คือการวินิจฉัยนั่นเอง โดยที่สมัยเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา แต่ศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยจะไม่มีในเรื่องของเทคโนโลยีเลย จะมีในส่วนของเหมือนกับให้เราสังเกตอะค่ะ เราต้องรู้จักสังเกตคนไข้ตั้งแต่แรกเข้า เราต้องรู้ว่าถ้าเขาปวดท้องตรงนี้คืออะไร ตรงนั้นคืออะไรนะคะ แผนไทยสมัยก่อนอาจจะไม่ได้บอกในส่วนของอวัยวะ แต่จะบอกในส่วนของเลือดและลมเท่านั้น ว่าถ้ากดตรงนี้มันไปตรงไหนนะคะ หรือถ้ากดตรงนี้มันไปตรงไหนแล้วมันติดตรงไหน นั่นก็คือบ่งบอกถึงอาการของโรคได้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นศาสตร์หนึ่งที่ไม่เห็นจะเป็นแค่นวดเลย ในเมื่อมีคนเห็นด้วยก็จะมีคนไม่เห็นด้วยนะคะ ถ้าถามว่าณตอนนี้การแพทย์แผนไทยก็ได้รับการยอมรับระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังมีในกลุ่มบางกลุ่มที่อาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งความล่าช้าในการรักษา เราใช้ความเป็นธรรมชาติในการรักษา ถ้าสมมติเรากินพาราเซตามอลเราใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงในการออกฤทธิ์ แต่ถ้าเรากินยาไทยใช้เวลา แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงกว่าจะควบคุมได้ ถามว่าคุณรอได้ไหมคุณรอไม่ได้ ถ้าว่าถ้าว่ามันร้อนเกินไป เราจะต้องใช้ในเรื่องของการเช็ดตัวนะคะ เข้าไปช่วย ก็เลยมองว่ามันก็จะมีในส่วนของการยอมรับกับไม่ยอมรับ อันที่สองในเรื่องของการทำงาน ถามว่าตอนนี้ค่ะก็ยังเป็นที่รู้จักกันอยู่ แต่ว่าในความต้องการในภาพรวมเนี่ยมองว่ายังถูกจำกัดอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้น้องๆเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นลู่ทางในการทำงานต่อนะคะ ทั้งๆที่จริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของศาสตร์ทางการแพทย์ค่อนข้างดีนะคะ รวมถึงเอาจะไปประยุกต์ใช้ในส่วนของการรักษาการเปิดคลินิกเอง หรือว่าการใช้ในส่วนของทางแพทย์ทางเลือกเองนะคะ ต่างๆเนี่ยมันสามารถไปได้หลายทางโรงพยาบาลเอ่ยคลินิกเอ่ยหรือว่าเปิดกิจการของตัวเองเอ่ยหรือว่าไปต่างประเทศเอ่ยซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมในต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะคะ มันเรียนยากไหมหรอกำลังคิดอยู่ มันก็พูดยาก มันก็เรียนยากอะค่ะ เพราะว่ามันต้องเรียนทั้งอนาโตมี พยาธิสรีรวิทยา มันต้องมานั่งเรียนเลือดลมแผนไทย มันต้องมานั่งเรียนหมด มันมีทั้งที่เราต้องศึกษาทั้งแผนปัจจุบันเองและแผนไทยเองเพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้คุยกับทางการแพทย์รู้เรื่อง เพื่อที่จะได้หาตรงกลางได้ เราก็ไม่เคยรู้หรอกว่าวิชาไหนต้องเรียนอะไร เราต้องจำอะไร เราต้องเก่งแค่ไหน เรารู้แค่ว่าทุกๆวิชา เราจะต้องทำมันให้ดีที่สุด ในห้องเรียนเราจะตั้งใจเรียนมาก เพราะเราขี้เกียจอ่านหนังสือ อันนี้เรื่องจริงเราขี้เกียจมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตั้งใจเรียนในห้องเรียน พออาจารย์ออกไปเนี่ยเราจะ remark เลยว่าเราไม่เข้าใจข้อไหนที่อาจารย์พูด เราไม่ได้ไปถามอาจารย์นะ เราจะถาม Google ไปหาหนังสือเพิ่มที่ที่เรามี ถ้าเราไม่มีเราก็ปล่อยให้มันเป็น question mark แล้วก็ว่างๆค่อยถามใครก็ได้ที่สามารถตอบเราได้ อันนี้คือเรานะ ก็จากประสบการณ์ตัวเองก็อย่างแรกเลยคือต้องเคารพการตัดสินใจของตัวเองและสิ่งที่ตัวเองเลือกก่อนอย่างแรกว่ามันคือสิ่งที่ใช่ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าวันนี้สมมติว่าเราลังเลจะตัดสินใจอะไรดี ถ้าในสิ่งสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้วให้ยอมรับมัน ค่อยๆเรียนรู้มัน แล้วก็เอามันมาพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับมัน แล้วมันจะทำให้ชีวิตของน้องๆเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้น ไม่ใช่ว่าไปปิดกั้นตัวเองแล้วมันจะทำให้เราอมทุกข์มากกว่าเดิม เครียดมากกว่าเดิมไม่ได้เลย อย่างแรกเลยสำหรับพี่คือ ถ้าเจอปัญหาหรือเจออะไรก็ตามแต่ให้ยอมรับก่อนว่าสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงๆแล้ว แล้วค่อยๆเปิดใจว่าเราต้องทำอย่างไร เราต้องศึกษาอย่างไร แล้วค่อยๆพัฒนาหรือแก้ปัญหาไปทีละก้อนทีละอย่าง จนทำให้เราได้ดี อันนี้คือสิ่งแรกเลยคือการยอมรับแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับมาในทุกๆครั้งนะคะ ก็เหมือนพี่แม้กระทั่งเรื่องของบททดสอบเองพี่ก็จะบอกเลยว่าพี่จะภูมิใจทุกครั้งที่พี่เจอบททดสอบ พี่ได้ผ่านมันออกมาอย่างภาคภูมิใจ นะคะ เวลาเจอบททดสอบให้เลือกทางที่ถูกเสมอ อย่าหันหลังไปในทางที่ผิด แล้วเราผ่านมันมาได้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่า เราเจ๋งอะแล้วเราเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะบอกต่อกับทุกคนได้ว่าเราผ่านมันมาได้ด้วยความถูกต้อง ถ้าคนสนใจนะ ก็เชิญชวนมาได้นะคะ ตอนนี้นะคะก็มีหลายๆสถาบันนะคะที่เปิดรับในกลุ่มของนักศึกษาการแพทย์แผนไทยนะคะ เหมือนถ้าสมมุติว่าอยากจะเรียนจบปริญญาตรีนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆที่มีได้ทั้งแบบแพทย์แผนไทยและแบบแพทย์แผนไทยประยุกต์นะคะ อันที่สองในกรณีที่เราอยากจะเรียนด้านแพทย์แผนไทยเพื่อส่งเสริมอาชีพนะคะ ก็สามารถที่จะมาสมัครหรือว่ามาเรียนนะคะในส่วนของประกาศนียบัตรนะคะเบื้องต้นได้นะคะที่คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดหลักสูตรนะคะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเบื้องต้นนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดหลักสูตร สอง ปีนะคะ ในศาสตร์ด้านการนวดไทยแล้วก็การผดุงครรภ์ไทย ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะคะ
สำหรับโครงการของเรานะคะ ก็ไม่ใช่สำหรับน้องๆเท่านั้นนะคะ คนทั่วไปก็สามารถเข้ามาชมได้ค่ะ เพราะว่าแขกที่มาออกในรายการเรานะคะ ก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์ตรงของเขาเองนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถ inbox มาได้นะคะ ในรายการของเราก็คือชื่อ Real Life People นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ